20 อันดับพระปิดตาที่มีราคาชุดที่ 8 1. พระปิดตาหลวงพ่อชมวัดสิงห์จังหวัดเพชรบุรีปี 2460 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 2. พระปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี 2517 ราคาหลักพันขึ้นไป 3. พระปิดตาหลวงพ่อเพชรวัดไซโยกจังหวัดสมุทรสงครามปี 2460 ถึง 2470 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. พระปิดตาสาริกาหลวงพ่อชมวัดเขานันทาภาสุภาพจังหวัดปราจีนบุรีปี 2527 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. พระปิดตาวัดปรางหมู่จังหวัดพัทลุงปี 2485 ราคาหลักแสนขึ้นไป 6. พระปิดตาไม้โพแก่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพมหานครปี 2436 ถึง 2469 ราคาหลักแสนขึ้นไป 7. พระปิดตาพิมพ์เกลือเดี่ยวหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐมปี 2460 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 8. พระปิดตาหล่อโบราณหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางกรุงเทพมหานครปี 2484 ราคาหลักพันขึ้นไป 9. พระปิดตาเนื้อดินเผาหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี 2520 ราคาหลักพันขึ้นไป 10. พระปิดตาพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อแก้ววัดป่าฝ้ายจังหวัดปทุมธานีปี 2450 ถึง 2460 ราคาหลักพันขึ้นไป 11. พระปิดตาเข่าบ่วงหลวงพ่อลีวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการปี 2502 ราคาหลักพันขึ้นไป 12. พระปิดตาข้างเม็ดหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี 2511 ราคาหลักพันขึ้นไป 13. พระปิดตาพิมพ์2จุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหงส์ปทุมวาสจังหวัดปทุมธานี ราคาหลักพันขึ้นไป 14. พระปิดตาจิ๋วหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ราคาหลักพันขึ้นไป 15. พระปิดตามหาโชคหลวงพ่อทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีปี 2521 ราคาหลักพันขึ้นไป 16. พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดบ่อฝ้ายจังหวัดปทุมธานีปี 2450 ราคาหลักพันขึ้นไป 17. พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปี 2534 ราคาหลักพันขึ้นไป 18 พระปิดตาคันช่อง2จักรพรรดิจังหวัดนครศรีธรรมราช ปี 2544 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 19 พระปิดตาหัวจรวดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปี 2519 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 20 พระปิดตาหลวงปู่ดุลวัดบุญพารามจังหวัดสุรินทร์ปี 2522 ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ